สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News ประจำเย็นวันที่ 16 มกราคม 2026 นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพรวมตลาดสินทรัพย์ทั่วโลกกันค่ะธีมหลักๆ เลยก็คือ เงินกำลังไหล แต่ความผันผวนยังคุมเกม
ครับ สวัสดีครับ เป็นธีมที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันเหมือนมีสองขั้วที่ดึงกันอยู่จริง
ใช่เลยค่ะ คือด้านหนึ่งเนี่ยเงินสถาบันก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่อีกด้านตลาดก็เหมือนยังไม่ยอมให้ราคาวิ่งขึ้นไปง่ายๆ
ๆ ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเงินทุนใหญ่ๆ เนี่ยกำลังไหลไปที่ไหน แล้วก็มีสัญญาณอะไรที่น่าจับตาบ้าง
เริ่มกันที่ภาพรวมตลาดคริปโตเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ จุดที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้เลยก็คือ เงินทุนสถาบันยังคงไหลเข้าตลาดคริปโตอย่างต่อเนื่อง
ครับ โดยเฉพาะพวก Spot ETF
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะ Bitcoin กับ Ethereum Spot ETF นี่คือมีเงินไหลเข้าติดต่อกันเป็นวันที่ 4 แล้ว
อืม
ตัวเลขก็น่าสนใจนะคะ Bitcoin นี้บวกไปประมาณ100 ล้านดอลลาร์ แต่ Ethereum นี่สิคะ บวกไปต้อง 164 ล้าน
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ
ต่างกันเยอะมากค่ะ มันสะท้อนว่าเงินใหญ่เขากลับมาแบบเลือกเหรียญไม่ได้กว้านซื้อทั้งตลาด
ใช่ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข่าวที่บริษัท Bitmain เขาเดินหน้าซื้อ ETH เพิ่ม
อ่าใช่เลยค่ะ
ซื้อเพิ่มไปอีกกว่า 80 ล้านดอลลาร์ แล้วที่สำคัญคือเขาเอาไป stake แล้วด้วย เกือบเกือบ 40%ของที่ถือทั้งหมดเลย
การ stake นี่มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากครับว่า สถาบันเริ่มมอง ETH เป็นสินทรัพย์เชิงโครงสร้าง คือไม่ได้มองเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นแล้ว แต่มองเป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานระยะยาว
อ๋อ เหมือนซื้อที่ดินเพื่อรอการพัฒนาในอนาคตอะไรแบบนั้น
ถูกต้องครับ เป็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ ในระยะยาวนะ
แต่ในระยะสั้นนี่สิคะ อารมณ์ตลาดดูจะสวนทางกันเลย
ใช่เลยครับ ตลาดนี้ตึงเครียดมากดัชนี Crypto Fear and Greed เนี่ย ร่วงจากโซน Greed ลงมาอยู่ที่ Neutral คือระดับ 49 ภายในวันเดียวเลย
เร็วมากเลยนะคะ
เร็วมากครับ แต่นี่ไม่ใช่การกลับสู่โหมดความกลัวนะ แต่มันคือการรีเซ็ตอารมณ์มากกว่า
พอมาดูปัจจัยนอกตลาดคริปโตก็ดูจะมีความไม่แน่นอนสูงเหมือนกัน
ครับผม
อย่างเรื่องนโยบายของเฟดธนาคารกลางสหรัฐก็ยังไม่รีบลดดอกเบี้ย
แต่ก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วนะครับว่ากังวลเกี่ยวกับตลาดแรงงานมากขึ้น
แล้วก็มีประเด็นการเมืองที่น่าสนใจมาก คือเรื่องการเปิดเผยพอร์ตลงทุนของประธานาธิบดีทรัมป์
อ๋อ เรื่องนี้น่าจับตามากครับ
ที่พบว่าท่านถือพันธบัตรของบริษัทที่ดูจะเกี่ยวข้องกับนโยบายรัฐโดยตรงเลยนะคะ อย่าง Netflix Boeing GM
ใช่ครับ มูลค่ารวมๆอย่างน้อยก็ 51 ล้านดอลลาร์ ประเด็นสำคัญมันคือคำว่าผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict of interest
ค่ะ
คือตลาดการเงินเนี่ยเขาเกลียดความไม่แน่นอน และพอผู้นำประเทศมีการลงทุนที่อาจจะส่งผลต่อนโยบายได้ มันก็จะเกิดคำถามว่านโยบายที่ออกมาเนี่ยเพื่อส่วนรวมหรือเพื่อพอร์ตของตัวเองกันแน่
ซึ่งอันนี้อาจจะกลายเป็นความเสี่ยงทางการเมืองที่ส่งผลต่อตลาดได้เลยในอนาคต
ถูกต้องครับ
น่าทึ่งนะคะที่เราคุยกันเรื่องเกมการเงิน การเมืองระดับสูงในสหรัฐ แต่ในเวลาเดียวกันที่อีกฟากหนึ่งของโลกอย่างที่อิหร่าน เรื่องราวมันต่างกันคนละขั้วเลย
ใช่ครับ ที่นั่นคริปโตไม่ใช่เกมการเงิน แต่เป็นทางรอด
สถานการณ์ที่อิหร่านเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ค่าเงินเรียลของเขากำลังวิกฤตหนักมากครับ ประชาชนก็เลยไม่เชื่อมั่นในสกุลเงินของรัฐบาลอีกต่อไป สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือมีการถอนบิตคอยน์ออกจาก Exchange อย่างเห็นได้ชัดเลย
อ๋อ คือถอนออกมาเก็บเอง
ใช่ครับ นี่ไม่ใช่การย้ายไปเก็งกำไร แต่มันคือการดึงสินทรัพย์ออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่เขาจะหาได้
แปลว่าบิตคอยน์ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วในฐานะสินทรัพย์เพื่อความอยู่รอดจริง
มันคือ use case ที่ทรงพลังมากครับ แสดงให้เห็นเลยว่าคริปโตไม่ใช่แค่เรื่องการลงทุน แต่มันเป็นเครื่องมือทางการเงินที่สำคัญในยามวิกฤตได้ด้วย
ๆ สรุปภาพรวมวันนี้เราเลยเห็นภาพที่ชัดเจนมาก คือเงินสถาบันค่อยๆ เข้ามาเก็บของอย่างเป็นระบบ แต่ในขณะเดียวกันตลาดโดยรวมก็ยังเต็มไปด้วยความผันผวน
ครับ แล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงทั้งจากนโยบายและการเมืองที่ต้องจับตาอยู่ตลอด ซึ่งพอเราพิจารณาจากภาพทั้งหมด ทั้งเงินทุนสถาบันที่เข้ามา การยอมรับในภาวะวิกฤต และก็ความไม่แน่นอนทางการเมือง ผมก็เลยอยากจะทิ้งคำถามปลายเปิดให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า สุดท้ายแล้ว อะไรจะเป็นปัจจัยชี้ขาดทิศทางต่อไปของโลกคริปโต ระหว่างโครงสร้างการเงินจาก Wall Street หรือความจำเป็นจากวิกฤตในโลกแห่งความเป็นจริง
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ทรงพลังมากเลยค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดในวันนี้นะคะ หากชื่นชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ